น้อง มานี่พ่อเห็ดทั่วแล้วจ้า เห็ดแซ่บเด้จ้าพี่น้องนี่ นี่ นี่ดอกหนึ่งจ้า อืม แต่ว่าดอกนี่ เถาแล้วว่าเอา พี่จ้าดอกหนึ่ง นี่
Giftiger.
นาย
Doch.
ดีอิมเอสเอา มาใส่ตา
Gut, gut.
สามดอกจ้า
Sind total giftig. Wer ist?
ดีอิม
Ist nicht da.
ดีเอส นี่พี่น้อง เห็ดทั่วจ้า เห็ดอันนี้แซ่บจ้าพี่น้อง นี่จ้าดอกหนึ่ง
Giftig?
นี่ that is เห็ดถั่วไฮเห็ดถั่ว เห็ดถั่ว เห็ดถั่วจ้าพี่น้อง ดอกกำลังงามเลย กินแซ่บจ้าเห็ด
Toll, der Pilz.
แล้วพ่อใหญ่มานำจ่ามือนี่ผุนถือตายางก้อนแล้ว พี่น้องนี่ จ้า ดอกงามๆจ้า
Ich suche keine mehr für dich.
พ่อใหญ่บอกมาว่าเห็ดดอกงามงามมาสั่น เห็ดน้ำหมากดอก ตุ่มๆจ้า พี่น้อง เห็ดนาแลจ้า ออกอยู่ถนนเด้พี่น้อง พี่น้อง เห็ดน้ำหมากดอกงามๆมึงรู้ล่ะ ออกอยู่ป่าหญ้าเลยพี่น้อง ป่ามอดเนี่ยจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง เขี่ยออกเป็นหมู่ไปเลยเด้ พี่น้อง เก็บแบบฟินๆไปเลย เนาะ ดอก
Da ist noch ein angefressener.
ต้มเหมาะแต่แม่เนาะ เห็นไหมจ้ะหืม
Da ist noch ein angefressener.
ยะยะยะ พี่น้องเห็ดน้ำหมาก ดอก น้อยๆกำลังพอแกง
Da noch einer.
พี่น้องดอกน้อยๆ เห็ดเผิงสีน้ำตาลจ้ะพี่น้อง แต่ดอกว่างามแล้วแม่เอาไว้เพิ่นเป็นเสียซะเนาะ พี่น้อง อันนี้เห็ดอีหยังน้อนี่ เบิ่งในขาเพิ่นเป็นลักษณะนี่พี่น้อง โอ้โหว่ากินได้หรือบ่กินได้ ออกเป็นหมู่เลยเด้พี่น้อง พูดน่ะ แต่ยายบ่เก็บดอก พี่น้อง มาเมื่อนี้เพิ่นสิบานแล้วพี่น้อง ความงามเพิ่นก็สิหมดไป ตามอายุไขคือคนเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ เป็นกอเลยได้พี่น้องเห็ดอันเนี้ย นี่ตรงนี้ หากินเขียดเก้าขอบเก้านี่แหละจ้ะพี่น้อง เบิ่งพ่อใหญ่พูนพ่อใหญ่พี่น้องคุณ เห็นบ่คุณอะ พ่อใหญ่ยังเทิงๆหมดนี่จ้ะพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดกอเก้านี่ล่ะพี่น้อง ก็คือคนเนาะพี่น้องเนาะ ตามอายุไข <laughs> หมดความงามความสาวความ นั่นละจ้ะ เฒ่าแล้ว